เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ game Knock Knock part ที่ห้าเข้าไปแล้วนะครับผมขอโทษนะฮะที่วันนี้หายไปไม่ได้ลงตอนเช้าน่าจะมาลงตอนกลางคืนแทนนะฮะเนื่องจากว่ามีธุระนิดหน่อยตอนกลางวันนะฮะ โอเคคราวนี้ นะนาฬิกาอยู่ชั้นบนซะแล้ว เหมือนเดิมครับบ้าน <laughs> บ้านยังคงมาเหยอออกใครมันออกแบบบ้านอยากให้รู้นะ มีหนังสืออยู่มากมายเต็มหมดเลยตรงนี้ ทุกอย่างมันดูไม่มีที่สิ้นสุด เป็นโน้ตที่เขียนวนอ่ะทุกอย่างครับ รอยเท้า ทำไมบ้าน <laughs> บ้านมันทรงตัวอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยฮะ ตอนแรกผมตกใจอีผ้าคลุมนี่ เอ้ย เอ้ยแต่รอบนี้ดีมากครับผมใช้เมาส์ใช้เมาส์ได้แล้วนี่เลื่อนออกค้างได้แล้วปกติต้องกด คิว อย่างเดียว เออมีผู้ใจดีมาเปิดประตูให้เดินลงไปดีกว่า จึ๊บ ทำไมเขาไม่ทำเป็นบันไดแบบบันไดเป็นขั้นไปทำไมเขาเอาบันไดลิงมา แล้วนี่เดินแบบมือไม่แตะบันไดนะใช้ใช้ตีน <laughs> ตีนสองตีนเดินขึ้นได้เลยโคตรเก่ง นี่โคตรเทพเจ้าแห่งการทรงตัว อ่าจำได้ว่าครั้งที่แล้วเราเดินไปชนกับเอ่อพูดผีปีศาจที่เป็นใบไม้ก็มีขอบนี่ไงขอบมันเริ่มมาแล้วสีดำ อ่าไม่ได้แดกหลบไปก่อนเลยอ่ะจุกจุกเอ้ยเราเห็นผู้หญิง น้อง ไปหาน้องได้ไหม อืมน้องไม่คุยกับพี่เลย คือถ้าเป็นตัวอื่นใช่ไหมเราเดินไปใกล้มันจะไม่หายนะเห็นไหมฮะเห็นไหมตรงหัวเนี่ยอยู่ตรงหัวละ ไม่รู้มันคือตัวอะไร เหมือนกับที่ game เตือนเราตั้งแต่ตอน part แรกๆเลยนะที่แบบว่าทุกอย่างมันจะเป็นแบบว่า ไม่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์เฮ้ยผมเห็นน้องอีกแล้ว นี่นี่อยู่หลังไม้นี่ใช่ไหม อ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย อะไรอะไก่งวงนกพิราบปลา ทำไมเป็นเป็นหน้าคนอะผมขนลุกว่ะ อันนี้คืออะไรวะ ผมยังไม่อยากกดอะไรนะเผื่อมันข้ามหรือว่ามันให้ดูแค่นี้ มีอะไรอีกไหมเนี่ย กดข้ามได้ยัง หรือมันจะข้ามของมันเอง เสียงเพลงดับปะเนี่ย โอเค มันคือ บางครั้งคราว ฉันก็เห็นสิ่งที่ ไม่อาจเป็นไปได้ ในบางครั้งฉันเห็นดาวดวงใหม่ในฟากฟ้าแต่ฉันก็ไม่ได้บันทึกไว้ในรายงานของฉัน มันเป็นเพียงภาวะซึมเศร้า หรือบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่แย่กว่านั้น พวกเขาบอกว่ามันเรียกว่าภาวะง่วงนอนและอาจนำไปสู่อาการง่วงนอน แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อืม <laughs> อย่างนั้นเลยนะ โอเค เราไปต่อดีกว่า ไม่ว่าเมื่อกี้เราจะเห็นอะไร อย่าเพิ่งไปพร่ำเพรื่อถึงมัน โอ้โหใกล้ใกล้ ใกล้จัด มันจะเจอบ้านเมื่อไหร่วะเนี่ย จะเดินย้อนกลับไปทางซ้ายก็ยังไงอยู่ เหมือนเมื่อกี้ผมเดินไปเจอผู้หญิงบ่อยๆ คือเดินไปเจอน้องบ่อยๆ แล้วมันจะมีภาพเป็น เรียกว่าอะไร fragment เนาะ คือเขาเรียกอะไร ชิ้นส่วนหรือปะหรือชิ้นส่วนความทรงจำอะไรเงี้ย นั่นใช่น้องปะไม่ใช่ น้องไม่มีใบไม้คลุมหัวขนาดนั้น อะไร เออลากลากไม้มันเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ มันจะถึงตัวเราอยู่แล้วเนี่ย มันจะถึงขอบจออยู่แล้ว โอ้ยเสียง ไม่รู้คุณไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินหรือเปล่า แต่ผมได้ยินเต็มสองหูเลยครับ เสียงมีคนโหยหวนอยู่ทางขวาเนี่ย เอ้ย มันจะถึงบ้านเมื่อไหร่ อุ้ยถึงแล้ว หืม เหมือนได้ยินที่กูพูด ไปครับบ้านหลังที่เท่าไหร่เข้าไปแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หลังที่แปดเข้าไปแล้วครับ บ้านคงจะงอกแล้ววนๆมาเรื่อยจนถึงประตู เอาละครับ มาดูกันว่า part นี้มันจะมีผีตัวใหม่มาหรือเปล่า ลุกจากเตียง ไป ไปประตูทางซ้ายกันเลย ไหนดูบ้านสิ โอ้โห นี่เราอยู่ข้างล่างสุดแล้วเนี่ย ฉันเข้าใจแล้ว มันเป็นเคสของการเดินละเมอจริงๆด้วย มันค่อนข้างจะ perfect sense มันสมเหตุสมผล ฉันน่าจะซ่อนไดอารี่ไว้ที่ไหนสักที่ ตอนที่ฉันเป็นเด็ก ฉันซ่อนของไว้หลายที่มาก ตอนนี้ฉันต้องผ่านพวกมันทั้งหมดไปให้ได้ อืม จ้ะ ใครเขาออกแบบบ้านวะเนี่ย บ้าน <laughs> บ้านทำไมมันเผยออกไปข้างนอกขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ น้ำหนักมันถ่วงดุล balance กันได้ยังไง ใครเป็นวิศวกรอยากให้รู้นะ ใครเป็นสถาปนิกดีกว่าเอ้ย มีนาฬิกาขอบคุณครับ โอเค มาห้องต่อไป ห้องนี้ประตูโดนปิดไว้ เปิดประตูไว้ครบทุกห้อง เหมือนกับไดอารี่ที่บอกไว้ ในก่อนหน้าหน้า ก่อนหน้าหน้าอะไรกูวะ หมายถึงว่าที่ผ่านๆมา ที่เราอ่านๆแปลๆมาทั้งหมดเนี่ย อืม ต้อนรับแขกเก่งมากครับ ตั้งแต่เล่นมานี่แทบจะไม่เห็นโต๊ะสักโต๊ะเลย โต๊ะสักโต๊ะอะโคตรสรรพนาม หมายถึงโต๊ะสักตัวนั่นแหละ แขกที่เห็นดูจะไม่ดูเหมือนไม่ใช่คนเลย ฉันคิดผิดที่พวกเขาไม่ได้มาจากข้างใน พวกเขาเป็นแขกจริงๆ ฉันหลอกตัวเอง ฉันควรจะจินตนาการว่าพวกเขาเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว เฮ้ย เสียงใครร้องไห้ครับ คุณผู้ชมครับได้ยินไหมฮะ เฮ้ย เห็น เห็นห้องบนสุดไหมฮะ ห้องบนสุดเลย เฮ้ย กดผิด ห้องบนสุดเลยเห็นไหมฮะ มีใครร้องไห้อยู่ครับ เฮ้ย โว้ยเยอะชิด อะไรเนี่ย อย่า โอ้โห ใกล้จังนะ ตกใจหมด ไม่เดินไปโดนแล้วกันนะ เดี๋ยวเวลาลด ฉันกำลังเพ้อเหรอเนี่ย ฉันต้องเช็คบ้านให้เสร็จก่อนอะแล้วค่อยกลับไปนอน ครับ เปิดไฟก่อนเปิดไฟ ทำไมมันมีผู้คนอยู่ทางขวาด้วยวะ คนอยู่ในกองใบไม้เฉย ไม่หลับตาใช่ไหมโอเค นี่หรือว่าอันนี้คือผีมาแล้วอะ เราจะเดิน เราเดินไปโดนเขาได้ป่าวะ ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ โอ้โหคนลุกมาก ใกล้มาก ใกล้พี่ อ้าว แล้วมันฝังอยู่ที่ไหนล่ะ น่าจะเป็นที่ไหนใกล้ๆสักที่ เมื่อฉันกลับถึงบ้าน มีเพียงดินอยู่บนเตียง และใบไม้ที่จัดเรียงในลักษณะที่คำที่ว่าแล้ว แปลกเหรอ อ่านั่นแหละ มันจะหมายความว่าไงกันนะ ไม่รู้ หายไปก็เฮ้ย โอเค มาทางซ้าย หายไปก็ดีแล้วครับ ผมจะได้เคลียร์ห้องได้อย่างสบายใจ แหม นึกว่าต้องเดินไปโดนก่อน หลับตาไหม ไม่หลับด้วยจ้า ใบไม้หายไปแล้ว อุ๊ย อืม ใบไม้หายไปแล้ว แต่มาปิดตรงนี้แทน อย่าปิดอะไรข้างหน้าเรา มึงปิดกูเปิด อืม แลกกันนะ ห้องนี้ไม่หลับตาด้วย ผมไปฝั่งซ้ายเริ่มไม่สบายใจแล้ว <laughs> ไปฝั่งขวาดีกว่า หลับตาไหมเฮ้ยหลับอ่ะหลับ
Wait there.
ขอให้กายสักอันได้ไหม มันคือตัวอะไรรอบนี้ อุ๊ยตกใจนึกว่าผีที่นั่งอยู่อีก อันนี้ไม่หลับตา โอเค เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห
Do not.
ใกล้ ใกล้ชัดเจน ก็ไม่ใกล้ขนาดนั้นแต่แบบ ตรงนี้มันไม่มีทางหนี เฮ้ย มาปิด ปิดทางขวาเฉย
You?
โอ้ ผมควรเดินรีบ ว้าว โอ้ โอ้โห ไม่บอกกันสักคำ เฮ้ย เสียงใครลากอะไรวะ เฮ้ย รถเข็นเหรอ รถเข็นหรืออะไรวะ อะไรวะ ผมไม่กล้าเดินเลยเนี่ย
Just when you thought about
อะไร
it, it came in. Don't do this.
ขอเปิดไฟหน่อย โอเค เฮ้ยหลับตา หลับตา
Wait there.
เฮ้ยนาฬิกา เยี่ยม ผีอะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงเหมือนใครลากล้อลากอะไรอ่ะ หลับตาไว้หลับตา
Stay where you
อ้าว ชนะแล้ว โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นแล้วฮะ ไวกว่าที่คิดนะเนี่ย แหม เฮ้ย อ่า แล้วเราเจอผีตัวใหม่จริงๆด้วย อ่า มาสหนึ่งหน้ากระดาษเชียว มาเล่นจากริมบ้านกันตอนนี้เลย จัดโต๊ะให้เป็นที่น่าจดจำ สำหรับแต่ละด้าน ให้วางกระดาษแทนจาน หลับตา แล้ววาดวงกลมของกระดาษแต่ละแผ่น พูดในใจด้วยเสียงที่ต่างกัน วงกลม รอบ แบ่งอย่างนี้ป่าวะ ในขณะที่จินตนาการว่าวงกลมนั้นจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนมาก เหมือนกับว่ามีใครบางคนมาพูดอยู่ในหัวคุณว่า square สี่เหลี่ยม หรือ no not no not round ไม่ มันไม่กลม จากนั้นเดินออกจากห้องและปิดประตูด้านหลังคุณซะ โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่ออีกสัก part แล้วกันนะ มาดูซิว่าตอนนี้นาฬิกาอยู่ที่ไหน ไหนนาฬิกาอยู่บนหัวปะ ขึ้นบันไดก่อนได้ปะ เดี๋ยวยังไม่เผยที่นาฬิกามาเลย อ่านาฬิกาอยู่ขวาบนนะครับ ส่วนพี่ตัวใหญ่ครับ พี่พี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ทำไม ทำไมบ้านมันขึ้นสูงขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อขึ้นต่อได้อีก ผมว่าไอ้บ้านหลังปัจจุบันเนี่ยที่แบบว่าที่เราอยู่ที่เราตื่นมาหลังจากเล่นกับผีเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยแต่ละห้องอ่ะมันดูจะมีเฟอร์นิเจอร์ครบมากเลย อ่ะ Someone is staring at me from outside constantly แปลไม่ทันจ้ะ ขี้เกียจแล้ว I can see เนี่ยแต่ละห้องใช่ป่ะมันจะเหมือนจะมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยยกเว้นเตียงไงที่เราเห็นเนี่ย ในอย่างห้องนี้ใช่ป่ะ มันก็จะมีโคมไฟสองอันมีเก้าอี้แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรเตาเหรอ ตู้ machine ทุกอย่าง มันดีกว่าที่จะเปิดด้วยตัวเอง อะไรครับเปิดอะไรด้วยตัวเองครับเปิดหนังสือเหรอเปิดประตู เปิดตาเปิดใจ เปิดสักอย่างหนึ่ง ออกไปก่อนแล้วกันนะ อือหือ ตอนแรกๆก็ว่าน่ากลัวแล้วนะ <laughs> ไอ้พวกนี้อยู่เยอะยิ่งกลัวเข้าไปอีกเฮ้ยเรามาหาผู้หญิงดีกว่า อืม ผมว่ามันต้องเป็นการเก็บ collectible สักอย่างเหมือนที่ว่าแบบเก็บผีเป็น collectible เลยนะ แต่เราต้องเก็บแต่น้องเท่านั้นดิแค่เก็บไอ้พวกนี้นี่มันขนลุกอยู่เหมือนกันอะมันเก็บได้ปะวะ รู้สึกว่าไอ้ไอ้รากไม้ดำๆมันจะเข้ามาหาตัวไวกว่าเดิมอีก ไม่กล้าโดนเลย แต่ละตัวนี่ <laughs> หน้าตาก็เอาจริงอุ้ยอุ้ยก็น่าขนลุกเหมือนกันนะ อืม เฮ้ย ใครโหยหวนอีกแล้ว ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียว อ่าอยู่ตรงหน้าเหรอจุกหลบไปครับ มีน้องอีกไหมอ่ะ ฉันจะต้องเดินอยู่อย่างนี้อีกนานไหม อ่ามีการ เอารูปแบบเดิมมาวางไว้ มึงเลียนแบบมึงเก็บลายเหรอฮะ ยืนต้องยืนท่าเดียวกันด้วยนะ โอ้ลากไม้มันค่อยๆคืบคลานไต่หน้าจอเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจะโดนเอา อ้าวมาอีกแล้วขึ้นบนบ้างแล้วกัน อืมโหยหวนเก่งนะโหยหวนเก่ง กูจะได้เจอบ้านหรือยังเนี่ย โอ้ย นานเหลือเกิน พยายามจะเดินไปทางเดียวผมพยายามจะไม่เดินแบบว่าเดินซ้ายบ้างขวาบ้างอ่ะมันนานกว่าเดิมอีกนะจริงๆไม่รู้ดิมันแล้วแต่รอบมั้งแล้วแต่ว่าดวงว่าบ้านเราจะเจอบ้านเมื่อไหร่บ้านมันจะ generate มาใกล้ๆหรือเปล่า อืม อันนี้พยายามกวาดสายตาดูรอบๆว่ามีน้องอยู่เปล่า คือเราต้องไปช่วยน้องเหรอหรือยังไง ไม่รู้เลยแต่น้องก็ดูไม่มีท่าทีจะทำอะไรเลยนะ น้องดูยืนนิ่งมาก เข้าไปใกล้ๆก็หายตัวอีก น้องเป็นนินจาเป็น invisible girl อะฮะ อยู่ก็หายตัวต่อหน้า โอ้โอ้ยลากไม้ มันจะทิ่มตัวกูอยู่แล้วเนี่ย แล้ว แล้วเทียนเนี่ยใช้มาตั้งแต่ part แรกยัน part นี้แล้วเนี่ยเทียนมึงไม่ดับไม่ละลายหน่อยเหรอเอ้ยพูดถึงน้องก็เจอเลย โอ้โหทำไมครั้งนี้ใกล้จังอะ อ้าวครั้งนี้น้องไม่หายแล้วเหรอ น้อง ครั้งนี้น้องไม่หายแล้วเหรอครับ อ้าว น้องไม่คุยกับพี่อะ น้องน้อง อะไรวะ จะเจอบ้านได้ยังผมขนลุกมากเลยตอนเดินผ่านน้องเมื่อกี้ หน้าตาน้องดูเหมือนไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ ลากไม้สีดำก็ไม่เป็นมิตรเช่นกัน เมื่อไหร่จะถึงบ้าน โอ้ยเฮ้ยเจอบ้านแล้วอุ้ยเส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงแล้วอู้เส้นเลือดแดงจะถึงตัวแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านอือเข้าบ้านอืม ถ้าเส้นเลือดมันถึงตัวจะโดนอะไรขึ้นมาเนี่ย มาเล่นกับผีสักสักรอบหนึ่งเดี๋ยวพอละ ความขนลุกขนพองเริ่มเข้ามาถึงตัว อย่าบอกนะบ้านหลังเดิมอีกอะมึงไม่ generate บ้านใหม่ให้กูใช่ไหม ไหนดูสินั่นไงชัดเจน ทำไมเขาไม่ generate บ้านหลังใหม่ให้เลย ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆอยู่ด้านข้างประตูอะ มันกำลังเรียกฉันอยู่จ้ะ ฉันมีฝันร้ายทันที constantly แปลว่าอะไรวะเออนั่นแหละช่างมันเถอะ ยังไขประตูไม่เสร็จเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่ให้เราเปิดเหรอ เอ้าแล้วจะให้เราไปไหนอะ เนี่ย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 มันไม่ให้เราเปิดอะเฮ้ย แล้วผมมันจะให้ผมไปไหนอะผมเปิดประตูแล้วมันหน้าจอสั่นอะ หรือเราต้องทนเปิดวะ เอ้า อะไรวะ ก็เปิดได้นี่ เอ้าอะไรของกูวะ <laughs> มึงมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงร้องไห้อีกแล้ว เอ้ยไม่ต้องร้อง ทำไมดูเหมือนว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่มานานเลย ไม่รู้ ก็เองบอกว่าเองมีบ้านตั้งสิบหลังไม่ใช่เหรอ เองจะอยู่คนเดียวครบทุกหลังสิบหลังพร้อมกันได้ไงล่ะ แหม คนเดียวมีบ้าน <laughs> คนเดียวอะไรล่ะ มีต้องมีบ้านต้องสิบหลัง จะอยู่พร้อมกันทุกหลังเลยเหรอ แบ่งให้คนอื่นอยู่บ้างก็ได้ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าแลบ อุ้ยทางนี้มันตันนะเนี่ย เราควรออกไปฝั่งขวาบ้างเนี่ย เราไปฝั่งขวามาแล้วไง เราเลยมาฝั่งซ้ายบ้าง ไม่มีนาฬิกา ไอ้ค้างคาวเวรจำได้ พาแรกๆมึง jump scare กูนะ jump scare แบบ ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่แต่ก็ตกใจ นี่ไงนาฬิกา อือหือ เหมือนได้ยินที่กูพูด อ่ะ ข้างล่างขอนาฬิกาสักอันจะเป็นพระคุณมาก คือระหว่างเนี้ยนะ ถ้ามัน spawn ข้างล่างมานี่คือผมไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย หลับตาไหมครับ หลับตา อุ้ย แหม ได้ยินที่พูดอีกแล้ว เหมือนได้ยินแหละ มันมี เอ ไอ ดักฟังด้วยเหรอเกมนี้ อุ้ย เห็น เห็นแล้ว น้องอยู่ทางขวาเลย ขวาเกือบสุดอะ มันสปอนขวาสุดไง เฮ้ย หลับตา หลับตา เรามาหลับตาตรงบันไดดีกว่า เผื่อมันว่า เพิ่งพูดไว้หลับตาตรงบันได อย่าปิดประตูอะ เปิด เปิดไว้ เปิดไว้ทำไมวะ เรา เราไม่น่าจะจู้เข้าห้องนั้นหรอกเนาะ เข้าไปแอบใต้เตียง ตัวอะไรอะ อุ้ย เสียงนี้ ผมจำได้ ไอตัวแกว่งแขนใช่เปล่า วายูอะไร ใช่วะ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นตัวที่มีรอยเท้า เห็นรอยเท้าป่ะ
Why? Hi.
เห็นรอยเท้าป่ะครับ เปิดไฟแป๊บ เฮ้ย มันมาห้องนี้แล้ว มาห้องนี้แล้ว ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เห็นป่ะ เห็นป่ะ รอยเท้า โอ้โห เต็มกำแพงหมดเลย อืม ไปโผล่ตรงซ้าย ไปโผล่ไกลๆเลยนะ มันจะขึ้นมาข้างบนปะวะ เอ้ยเอ้ย อย่า อย่าขึ้นมานะ ขอมาห้องนี้ก่อน เรามาไข แล้วอุ้ย แล้วปิดประตูใส่หน้าเลย ไม่ต้องร้องไห้ เอ้ย มัน มันไปห้องที่เปิดไฟได้ด้วยว่ะ เห็นปะ
Stay here.
นี่กดนาฬิกาปุ๊บผ่านเลย ไอตัวที่มีรอยเท้ามันไปห้องที่สว่างได้ด้วยครับ ผมนึกว่าผีมันจะปรากฏตัวให้เราเห็นแค่ห้องมืดเฉยๆ อันนี้ห้องสว่างมันก็ปรากฏตัวให้เห็นได้เหมือนกันเนี่ย โอเค หนึ่งหน้ากระดาษแล้ว ตอนนี้เรากำลังเล่นการตั้งถิ่นฐานใหม่ มันเป็นเกมสร้างความปรารถนา นี่คือวิธีที่คุณต้องเล่น ถ้าใครสามารถตื่นก่อนรุ่งสางได้หนึ่งชั่วโมง บุคคลนั้นควรประกาศตนเองว่าเป็นผู้มีชีวิตในความคิดของเขา เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ผู้มีชีวิตควรจะยืนอยู่หน้าประตูและพูดออกมาอย่างเสียงดังว่า The hour is at hand คือหมายถึงว่าเวลาใกล้จะถึงแล้ว น่าจะประมาณนี้มั้ง ได้เวลาเตรียมตัวแล้ว หลังจากพูดไปอย่างนั้น ประตูก็ยังควรที่จะคงปิดอยู่ ถ้ามันไม่ได้ผล แปลว่าคนคนนั้นไม่มีชีวิตอีกต่อไปแล้ว โอเคครับ ก็พอหอมปากหอมคอกันไปนะฮะ ผมคิดว่าอีกประมาณ สองสาม part ก็น่าจะจบแล้วแหละ โอเคสำหรับ knock knock part ที่ห้าก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ วิว